คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า สิ่งชั่วร้าย กำลังจะกลับไปหาต้นกำเนิดของมัน สิ่งชั่วร้ายที่ อยู่กับคุณกำลังจะกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมัน เราก็มาเริ่มกันนะคะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ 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 สิ่งชั่วร้ายกำลังจะกลับไปสู่ ต้นกำเนิดของมัน ไพ่นักรบ สิ่งชั่วร้ายกำลังจะกลับไปสู่ต้นกำเนิดของมัน โอ้ได้ไพ่โจรด้วยนะ คนที่ กลั่นแกล้ง คนที่กลั่นแกล้งรังแกคุณเนี่ย เขามีอาชีพนะ ใบเนี้ยจะเป็นพวก อ่า ช่าง เป็นพวกนายช่าง เป็นวิศวกร เป็นสถาปนิกได้เนี่ย เนี่ย construction เนี่ย คนที่กลั่นแกล้งรังแกคุณคนเนี้ย เขาทำงานในสายอาชีพงานช่าง เป็นงานช่างนะ เช่น อ่า เป็นสถาปนิก เป็นวิศวกร เป็นช่างก่อสร้าง เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกรับเหมาก่อสร้าง คนที่คิดกลั่นแกล้งรังแกคุณ เนี่ย เป็นสถาปนิก เป็นนักเขียนนักข่าว สถาปนิก นักเขียน นักข่าว เป็นคนที่มีอาชีพทหาร ตำรวจ เขาไม่สมหวังในความรัก มีคดีความ เป็นคนที่มีคดีความแล้วก็ เป็น prisoner เนี่ย คนขี้คุก ถูกทอดทิ้ง เคยติดคุก มีความโกรธ เป็นคนที่มีความโกรธ คนคนนี้เล่นของด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ใบเนี้ยคือเป็นไพ่โจรอะเนี่ย เป็นคนเล่นของ เป็น เป็นคนเล่นของ อาจจะทำงานเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เคยถูกข่มขืน เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นคนอยากเอาชนะ และที่สำคัญเนี่ย อันนี้คือโรคจิตวิปลาสเสียสติเป็นบ้า คือคนที่ คือคนที่กลั่นแกล้งรังแกคุณเนี่ย เป็นคนที่ เสียสติ ไพ่ใบนี้หมายถึงความอิจฉาริษยา คนที่อายุน้อยกว่า ผู้หญิงที่ร่ำรวย สาวสวย คนขายขนม นักสู้ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยอาจจะเป็นทหารตำรวจ ผู้หญิงที่หน้าตาสวย แม่ค้าขายขนม คนขี้อิจฉา เด็กที่อายุน้อยกว่า คนรวย คนเหล่านี้ หมดเนี่ยเลยเนี่ย คนเหล่านี้หมดนี่เลยเนี่ย เขาจะพ่ายแพ้คุณ คนที่ คนที่มีอาชีพ เหล่านี้อาจจะเคยติดคุกมาก่อนแล้วตอนนี้เป็นบ้า อาจจะเป็นทหารตำรวจอันนี้คือถูกทอดทิ้ง มีผู้หญิงบางคนนะ อันนี้คือ ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกแฟนข่มขืนถูกแฟนซ้อมอะไรอย่างเงี้ย คนเหล่านี้ที่เคยมีปัญหากับคุณเนี่ย เขากำลังจะ พ่ายแพ้ในบุญบารมีของคุณ เราก็มาดูนะคะว่าทำไมเขาถึง พ่ายแพ้ในบุญบารมีของคุณ ทำไมคนเหล่านี้ถึงแพ้ในบุญบารมีของคุณ เนี่ยเทวดากรวดน้ำปลาดาวเลี้ยงลูก โอ้พระสังฆราช คุณน่ะเป็นคนคุณน่ะเป็นคนที่รักลูกเออคุณน่ะเป็นคนที่รักครอบครัว ถ้ามีลูกก็รักลูกถ้าไม่มีลูกก็รักครอบครัวคุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณเคยอธิษฐานจิต ขออโหสิกรรมในอดีตที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาคุณเคย ใส่บาตร และอธิษฐานจิตกรวดน้ำขอตัดกรรม คุณเคยขออโหสิกรรมไปแล้ว คุณมีเทวดาเนี่ย คุ้มครอง คุณมีพระคุณมีพระมีเทวดาคุ้มครอง คนพวกนี้เขาแพ้คุณเขาแพ้ในบารมีของคุณนะคุณเป็นคนที่รักครอบครัว ประกอบกับว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่มายุ่งกับคุณก่อน มาหาเรื่องคุณก่อนมาอิจฉาคุณก่อนมากลั่นแกล้งคุณ คุณหน้าตาดีกว่า คุณสวยกว่าคุณรวยกว่า คุณมีพระแม่คุ้มครองด้วยนะ เนี่ยเทพธิดาแห่งความงามพระแม่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ เนี่ย มันมีคนต้องการจะเล่นงานคุณอะแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ คนเหล่านี้ที่เขาแพ้เนี่ยเขาแพ้ด้วยอำนาจบารมีของคุณ แพ้ด้วยบุญบารมีของคุณ คุณเป็นคนดีค่ะถึงมีพระมีเทวดามีพระคุ้มครอง และก็ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะศัตรูคู่อาฆาตระหว่างสฟิงค์สฟิงค์คือสิงโตหน้าคนเป็นสัตว์ในยุคโบราณ จริงๆแล้วตัวสฟิงค์เนี่ยมันเป็นสัตว์ในอารยธรรมโบราณแถบอียิปต์เมโสโปเตเมียอิรักอิหร่านอียิปต์เนี่ยในสมัยโบราณน่ะมันจะมีตัวกิฟฟินและสิงโตหน้าคน เป็นสัตว์คู่แค้นอาฆาตกัน ในสมัยโบราณน่ะในยุคในยุคอารยธรรมโบราณน่ะก่อนก่อนจะมีน้ำท่วมโลกอ่ะมันจะมีตัวสฟิงค์สฟิงค์คือสิงโต ที่หน้าเป็นคนและมีเขี้ยว นี่คือสัตว์โบราณเหมือนพญานาคกับพญาครุฑ เนี่ยเหมือนเนี่ยเป็นพญานาคนี่เป็นพญาครุฑเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่อดีตชาติการที่มีคนเห็นหน้าคุณแล้วเขาเกลียดการที่มีคุณการที่มีคนเห็นหน้าคุณแล้วเขาเกลียดเกลียดคุณน่ะ นั่นก็เพราะว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่อดีตชาติกินกันไม่ลง แต่คุณน่ะปล่อยวางได้นะ คุณอดทน คุณน่ะเป็นคนที่มีความอดทนสูงแล้วคุณน่ะรักความยุติธรรมคุณจะไม่เอาตัวเองไปจมปักกับอดีตที่ตัวเองจำไม่ได้ ผ่านมาเป็นร้อยชาติเมื่อชาติที่แล้วเมื่อชาติที่แล้วฉันยังจำไม่ได้เลยฉันจะไปจำชาติในสมัยที่เกิดในอารยธรรมเมโสโปเตเมียโบราณได้ยังไงฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ย หรือเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วอ่ะเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วอ่ะมันมีนกยักษ์กับสิงโตหน้าคนสมัยโบราณอ่ะมันมีสฟิงค์แล้วก็ตัวกริฟฟิน มันไม่ถูกกันสิงโตหน้าคนกับตัวกริฟฟินมันเป็นศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตคู่พยาบาทเหมือนพญานาคกับพญาครุฑ คุณไม่อยากเอาตัวเองไปยึดติดกับอดีตอ่ะคุณก็พยายามแบบอดทนเต็มที่แล้วอ่ะใครมาแกล้งก็อดทน แต่ก็ไม่รู้ทำไมคนที่มัน คนที่มันเกลียดคุณเนี่ยนะมันเล่นของด้วยนะมันอาฆาตพยาบาทอ่ะ แต่คุณน่ะมีพญานาคคุ้มครองนะมีคุณน่ะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยมีพญานาคพญาเต่าเรือนมียันศักดิ์สิทธิ์คุณมีเทวดาคุ้มครอง เนี่ยคุณมีพญานาคมารักคุณมีพญานาคคุ้มครอง คุณเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ในตัวมากอ่ะ คุณอยู่ของคุณเฉยๆอ่ะมันก็มีคนเข้าหาคุณนอนของคุณเฉยๆมันก็มีคนมาให้คุณกินอ่ะ ที่สำคัญคุณรวย คุณคุณมีบารมีเยอะคุณไม่ลำบาก คุณมีพระแม่ตีศักติคุ้มครองคุณมีตังคุณมีพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สุรัสวดีคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาโอ้โหมีพระแม่มีปู่ฤาษีร้อยแปด คุณมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเต็มที่คนที่คิดร้ายคุณนะเนี่ย อนาคตคนที่มันคิดร้ายคุณนะมันจะแบบจมดิ่งตกเหว ไม่มีความสุข ชีวิตเขาจะตกต่ำทุกด้าน เขาจะผิดหวังในความรักในขณะที่คุณเนี่ยได้ทุกอย่าง เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบครบเครื่องอ่ะ มีพร้อมในทุกๆด้าน สวยรวยเก่งฉลาดและเป็นคนที่ดี เขาพยายามจะเอาชนะคุณนะเนี่ยไพ่มันบอกเลยโหแบบอยากเอาชนะมากแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้คุณมีบารมี คุณมีคุณมีสามีที่ดีคุณมีลูกที่ดี คุณมีบารมีมากกว่าเขา เขาไม่สามารถจะทำอะไรคุณได้อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ ทีนี้เรามาดูอนาคต ของคนที่คิดร้ายคุณนะดูแบบรวมๆนะ โอ้โห อนาคตของคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย อาจจะป่วยเป็นโรคหัวใจนะ แต่เขาก็จะมี อาจจะป่วยเป็นโรคหัวใจแต่เขาก็อยู่กับอยู่กับเมียอยู่กับลูกเขานะ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยเขา มีปัญหาทางจิตใจอกหักรักคุดเครียดโรคหัวใจแต่ยังดีมีครอบครัวคอยช่วย เขายังมีครอบครัวที่คอยช่วยเขาอะ เออเนี่ยครอบครัวหมดเลยมีผัวมีมีคนคนนี้มีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียคอยช่วยแต่เขาไม่มีความสุขนะอารมณ์เขาเดือดเหมือนกาน้ำร้อนเดือด ถ้าเขาเล่นของคุณเขาจะโดนของย้อน หาเงินได้ ดวงถึงฆาต คนคนนี้จะดวงถึงฆาต จะมีคนรู้จักเขาเยอะนะ มีชื่อเสียง เหมือนเขาอยากจะขออโหสิกรรมคุณนะ เหมือนเขาอยากจะเปิดใจเขาต้องการจะเปิดใจเพื่อขออโหสิกรรมคุณ เขาคิดว่าคุณน่ะรวยมากเลยเขาคิดว่าคุณน่ะมีบ้านมีรถมีคอนโด แต่ว่าไพ่ก็เตือนนะว่าเนี่ย คนคนนี้เหมือนงูพิษไว้ใจไม่ได้ คุณอย่าไปไว้ใจคนคนนี้นะไพ่ใบนี้คือโดนล็อกล้อก็หมายถึงบล็อกเฟซบล็อกไลน์อะไรแบบเนี้ย คุณต้องระวังนะคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ เหมือนคนคนนี้เขาอยากจะไป เหมือนกับว่าเขาอยากจะเดินทางไกลนะเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนคนคนนี้ เขาอยากจะเดินทางเนี่ยเขาอยากจะเดินทางไกลไปวัดอะไรสักอย่าง เขาอยากจะเดินทางไกลเพื่อไปวัดในต่างจังหวัด เนี่ยเหมือนอยากจะเดินทางไกลนะ อยากจะส่ง messenger มาหาคุณ อยากจะคืนดีอ่ะคุณ เนี่ยก็สิบนินทาว่าร้าย คนคนนี้เป็นคนที่ขี้นินทา เป็นคนที่ขี้โมโห เป็นคนที่ขี้นินทา เนี่ยขี้โมโห อยากจะคืนดีด้วย อยากจะโทรหา อยากจะส่ง messenger มา คนคนนี้เขาอยากจะคืนดีอ่ะคุณ แต่เป็นคนที่ขี้อิจฉา ขี้นินทา เป็นคนที่ขี้โมโห ขี้อิจฉา ขี้นินทา เนี่ยอยากจะเดินทางมาหา เนี่ยอยากจะส่งจดหมายมาหา อยากจะหา อยากจะมาหาคุณ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะมาหาคุณ อยากจะคืนดีกับคุณ เขาโกรธคุณมาก เขาโกรธคุณมาก เพราะคุณน่ะไม่ทำในสิ่งที่เขาต้องการ คนคนนี้อยากจะคบหากับคุณ อยากจะเข้ามาหาคุณ ต้องการผลประโยชน์จากคุณ อยากจะคบกับคุณ คนคนนี้เขาต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณและเขาไม่ได้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย โอ้เหมือนเป็นบ้าเลยอะทุกวันนี้เหมือนตายทั้งเป็นเลยนะ โอ้โห เหมือนนอนตายทั้งเป็นเลยอะเนี่ยมันชัดมากเลยนะ Wheel of Fortune เนี่ย Wheel of Fortune ก็คือเห็นไหม Wheel of Fortune แปลว่าการวนกลับมาที่เดิม กงล้อ การคืนดี ทุกวันนี้เขาเหมือนคนนอนตายทั้งเป็นเลยนะ เนี่ยคือเบื่อ ไม่อยากทำงาน คนคนนี้วันๆน่ะเขาไม่อยากทำอะไรเลยนะ วันๆเอาแต่นอน อยากจะคืนดีกับคุณ หลงเสน่ห์คุณมาก อยากจะได้คุณ โอ้โห คุณนี่เป็นเจ้าหญิงอะซินเดอเรลล่า คุณเป็นคนที่สวยมาก เขาอยากจะได้คุณ คนคนนี้อันตรายนะเนี่ย คุณต้องระวังนะ คนคนนี้อันตรายนะ เขานอนร้องไห้ ทิชชู่เปียก เนี่ย อยากจะมั่นใจอีกครั้ง เขาเขาเสียใจ เขาร้องไห้ เขาอยากจะคืนดีอ่ะคุณใจจะขาด อยากจะชวนคุณเนี่ยไปเที่ยวไปกินน้ำส้ม อยากจะสารภาพรักเนี่ยเอาดอกไม้มาให้ คุณต้องระวังนะ คนคนนี้มันเป็นคนเล่นของนะ โอ้เนี่ยอยากจะชวนคุณเนี่ยไปดูพลุ อยากจะคืนดีอ่ะคุณ อยากจะชวนคุณไปเที่ยว เนี่ย อยากจะชวนคุณไปเที่ยว อยากจะออกเดทกับคุณ อยากจะโทรมาหา เขาร้องไห้ อยากจะมาหาคุณที่บ้านเนี่ย โฮมทาวน์ อยากจะมาหาคุณที่บ้าน รอว่าเมื่อไหร่คุณเนี่ยจะโทรไปหาเขา นั่งรอนอนรอ บ้าๆบอๆ ตอนนี้เขาใจร้อนมากเลยนะ ตอนนี้เขาใจร้อนมาก เขาพยายามทัน เหมือนกับว่าคนคนนี้อยากจะชวนคุณไปงานเลี้ยงอะ่ะ เหมือนกับว่าอันเนี้ยแบบ เหมือนเขาอยากจะชวนคุณไปกินข้าว อยากจะชวนคุณไปงานเลี้ยงอะ่ะ เหมือนเขาร้อนรุ่มนะ คนคนนี้เป็นคนที่ ปากจัดกัดเจ็บ ใบเนี้ยชัดเลยว่าเนี่ยอยากจะ คนคนนี้ ถ้าเป็นเพื่อนเขาอยากจะชวนคุณไปงานเลี้ยง ถ้าเป็นแฟนเก่า ถ้าเป็นเพื่อนเก่าเขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวไปงานเลี้ยง อยากจะมาหาที่บ้าน ถ้าเป็นแฟนเก่าเนี่ยเขาอยากคืนดีกับคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยคือถ้วยรางวัลของเขา สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ